ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แอนนี่นะคะ วันนี้แอนนี่จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ปกปิดพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวสีผิวไม่สม่ำเสมอรอยหมองคล้ำบนในใบหน้า แล้วก็ต้องการเนื้อครีมที่มีความบางเบา แอนมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ซึ่งตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ได้ดีมากเลย ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะโคไซตี้ ซีซี ดีดี ครีมนั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ปกปิดพวกฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากเลยนะคะ ด้วย สารสกัดหลักๆของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวเนาะก็คือ เมือกหอยทากที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีเนาะแล้วก็แก่นมหาดแล้วก็มีกลูตาไทโอนแล้วก็คอลลาเจนด้วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย ขาวเรียบเนียนกระจ่างใสทั้งวัน แล้วก็ที่สำคัญสามารถควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวันด้วยทำให้ผิวหน้าเราไม่มันเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลย ผลิตภัณฑ์โคไซตี้ ซีซี ดีดี ครีมของเขาตัวนี้ยังผสมสารป้องกันแดดได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถป้องกันรังสี UVA UVB นะคะSPF 50 PA บวกบวกบวกเลยนะคะทำให้ผิวหน้าเราไม่หมองคล้ำระหว่างวันนะ เวลาที่แอนแต่งหน้าเนี่ยไปทำงาน outdoor เนาะแน่นอน ซึ่งต้องเจอแบบทั้งแสงแดดทั้งแบบอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าผิวหน้าแอนก็ยังดูขาวสว่างกระจ่างใสเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยสามารถควบคุมความมันทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนเป๊ะได้ทั้งวันเลย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าเราหมองคล้ำด้วยนะคะแล้วที่สำคัญเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็บางเบานะคะทำให้แป้งเราเนี่ยติดทนนานทั้งวันเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่สนใจแอนบอกได้เลยว่าไปหาซื้อมาไว้ใช้ได้เลย เพราะว่าของเขาเนี่ยเลิศมากเลยทาแต่งหน้าทาก่อนแต่งหน้าได้แบบแป้งติดทนทั้งวันจริงๆเนาะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวแอนทิ้งรายละเอียดแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อไว้บนคลิปนี้ให้เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์โคไซตี้ ซีซี ดีดี ครีมนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ